เออ ตอนนี้ก็ช่วยกันยกฮะ ยกยุงขึ้นรถ นี่ก็ได้ฟะก็แล้ว เลี้ยงนี่ก็ได้ ไป วางน้ำกันสิทำอะไรมือเดียวมึงอะ
ออกกำลังกาย
เอาเป็นต้นเล็กๆขึ้นนี่ก็ได้
นี่อะไรฟานคลอดตั้งนี่คลอดตั้งนี่ นี่เสียบเข้าไป ตอนนี้แล้วก็จะเอาต้นเทียนไปฮะ เอาไว้แห่กัน เดี๋ยวต้องมีคนนั่งขึ้นจับไปด้วยเดี๋ยวล้ม ขึ้นเลยนั่นแหละขึ้นเลยเลย เอาหันมาหันมาแค่เราหันมาหันมาเอาต้นเทียนออกสิ เอาหันหน้าทางนี้ เออ จะได้ถ่ายรูป
เดี๋ยวนะต้นไว้ทีหลังนะลูก
เอาเหไปทางนี้สิ
ต้นเอาไว้ทีหลังครับ
เหหน้ามา ทำไมซื่อบื้อจัง ฝันมึงมองไม่เห็นเลย เห็นหน้าก็ไม่เห็น
ช่วย นั่นไงต้องมีสองคนอ่ะ
อุ้ยโทษ
โอ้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 มานี่โอ้โอ้คำเหลงมานี่ ขอสองคนนั่งผม
รัดรัด หันหน้ามายกสูงดิรัดนี่มันนี่ก็ยกก่อนยกสูง เออยกหันหน้ามา ยกสูงเลยสุดหัวเลย เอาเดี๋ยวจะถ่ายรูป ยกสูง